สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะบิมจะมาพูดถึงตัวนี้จ้า นี่ Wonder Body Wrap นะคะ เป็นแรปนะคะที่ออกแบบมาพิเศษนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Nano Wrap เมื่อใช้ร่วมกับเจลร้อนสลายเซลลูไลท์ V2 Wonder Body Shape จะทำให้เกิดความอุ่นวนร้อนใต้ผิวหนังอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นเทคนิค Silver Nano นะคะ ที่สามารถกักเก็บความร้อนได้อย่างยาวนาน ไขมันใต้ผิวหนังนะคะ จะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็แตกตัว ยังช่วยกระตุ้นนะคะ เกี่ยวกับระบบการเผาผลาญพลังงานใต้เซลล์ผิวหนังเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยทำให้ไขมันสะสม เซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มลดลงอย่างชัดเจน และด้วยขนาดที่ออกแบบให้มาเหมาะสมกับการใช้งาน มีความยืดหยุ่นดีกว่าบอดี้แรปทั่วไป ด้วยความหนา 20 ไมครอน สูง 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาว 30 เมตร จึงไม่ห่อตัว ไม่อึดอัด ไม่ระคายเคืองผิว ใช้งานได้ยาวนาน มีประสิทธิภาพมากกว่าบอดี้แรปทั่วไปถึง 2 เท่า ยิ่งแรปยิ่งลด อยากลดส่วนไหน แรปส่วนนั้น วันนี้บิมไปก่อนจ้า บ๊ายบาย